ทำ YouTube ยังไงให้ได้เงินนะครับ มีแสนวิวนะครับ แล้ววิดีโอที่เราทำไปมีครบแสนวิวนะครับ จะได้เงินเท่าไหร่นะครับ วันนี้เรามาพูดกันหน่อยนะครับ คือก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า บางทีคลิปนี้ก็คิดไปประมาณอยู่ที่ประมาณสิบบาทนะครับ ก็คิดไปประมาณร้อยกว่าบาท ร้อยสี่สิบหกบาทเลยนี่แหละ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ บางทีนะครับ อ่า บางทีก็ตีไปประมาณพันหนึ่ง บางทีก็ตีไปประมาณพันสามสิบบาทนะครับ อ่า ตีไปประมาณอยู่ที่ประมาณ สองพันบาท เพื่อให้ได้เงินนะครับ บางทีคลิปเราอะได้ห้าร้อยเจ็ดสิบหกกว่า เค ใช่ไหม ก็จะประมาณนี้เลย บางทีก็ไม่ได้แสนหนึ่งนะครับ แสนกว่าวิวนะครับ บางทีบางคนอาจจะทำช้าได้นะ อ่ะ <laughs> ก็คือเราอะต้องทำคลิปคอนเทนต์เกี่ยวกับให้มันมีสาระใช่ไหม แล้วบางทีเราก็ทำให้มันสาระดีๆนะครับ เผื่อบางทีเรามีสับชาย บางทีเรามีแบบเออดีๆขึ้น แล้วบางทีเรามีแบบอ่าบางทีเรามีคอนเทนต์ดีๆมาใส่ในหัวใจเรานะครับ อ่า ก็คือเราได้ยอดวิวนี้มา ร้อยดอลลาร์นะครับ ต้องมีผู้ติดตามนะครับ ร้อยดอลลาร์ต้องมีผู้ติดตาม หนึ่งพัน คนขึ้นไปนะครับ สี่พัน กว่าวิวนะครับ สี่พันห้าร้อย สี่พันห้าร้อย ผู้ติดตามจะได้เงินเท่าไหร่นะครับ ร้อยดอลลาร์ ได้เงินอยู่ที่ประมาณ สามพันห้าร้อย เลยนะ ผมคิดออกนะ ก็จะประมาณนี้กันเลยนะครับ โอเคไหมครับ บางทีเราก็ได้ บางทีเราก็ไม่ได้นะครับ แล้วเราก็เดินต่อไป บางทีก็ขึ้นมาน้อยมากนะครับ บางทีเราก็ทำนะครับ อ่ะ มันก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อ่า อันนี้ผมทำ YouTube ประมาณมาตั้ง ห้า ปีแล้วนะ มาตั้งประมาณผู้ผิดนะครับมาตั้งสามปี ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ เผื่อบางทีทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ดูกันเลยนะครับ อ่ะก็จะประมาณนี้เลยคลิปคอนเทนต์ก็มีสาระก็จะตามนี้เลยนะครับ อ่า บางทีก็ได้ตังค์จาก YouTube คิดประมาณหนึ่งร้อยบาทนะครับ คิดประมาณหนึ่งร้อยบาทเพื่อให้ได้เงินแบ่งรายได้ให้แม่นะครับ ให้แม่ไปซื้อของก็จะตามนี้เลยนะครับ อ่าโอเคครับก็ ประมาณนี้เลยเนาะ อ่า โอเคนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับแล้วก็เจอใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับมาพูดเรื่องรายได้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ